สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะสวัสดีค่ะคุณธิพาค่ะ
ค่ะคุณโสภาสวัสดีค่ะ
สถานการณ์ในอียิปต์คลี่คลายลงไปอย่างที่ทาง YLG คาดการไว้จริงๆด้วยนะคะอย่างวันนี้เนี่ยเห็นชัดว่าโยกเงินกันไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยอย่างทองคำน่ากลัวไหมคะสัปดาห์นี้
ค่ะก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะทองคำเองก็ยังจะอยู่ในกรอบเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะคะคุณโสภาโดยที่ก็ยังจะไม่ได้ขึ้นเลยหรือว่าลงเลยนะคะก็ยังแนะนำให้นักลงทุนเน้นกลยุทธ์ในการทำกำไรในกรอบมากกว่าค่ะโดยที่กรอบราคาทองคำสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
1,400 โทษทีค่ะ 1,330 เหรียญจนถึง 1,370 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะก็แนะนำว่าพอเห็นด้านบนก็ให้ขายทำกำไรแล้วก็ลงด้านล่างก็ทยอยสะสมอย่างแต่ว่าถ้าเป็นกรอบวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,345 จนถึง 1,370 เหรียญก็แนะนำว่าใกล้ๆสักระดับตอนนี้อยู่ใกล้ๆ 1,360 เหรียญใช่ไหมคะให้ขึ้นมาอีกสักนิดนึง
ค่ะ
1,362 1,365 แต่แถวนี้ก็แนะนำให้นักลงทุนขายทำกำไรไปก่อนแล้วก็รอย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งค่อยทยอยสะสมค่ะ
กรอบสัปดาห์นี้ใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่แล้วค่อนข้างจะมากนะคะถ้าดู
ค่ะค่อนข้างค่ะ
แบบนี้แล้วเนี่ยสัปดาห์นี้ก็ยังคงเน้นตามกรอบไปได้เลยเหมือนกับว่าปัจจัยทางเทคนิคยังคงจะนำพื้นฐานอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะว่าอย่างข่าวของทางอียิปต์เองก็จริงๆเราก็ส่งผลทำให้เมื่อคืนวันศุกร์นะคะราคาทองคำก็มีการปรับย่อลงมาอยู่ที่ประมาณ5เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทาง YLG เองก็เริ่ม ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เราค่อนข้างมั่นใจเหมือนกันว่าราคาทองคำน่าจะเป็นในแง่ของแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะคุณโสภาแต่ว่าพอสัปดาห์ที่แล้วมาก็ปิดต่ำกว่าระดับ
ค่ะ
1,360 เหรียญนะคะแล้วก็ปิดอยู่ที่ระดับประมาณ 1,357 เหรียญ
ค่ะ
แล้วก็พอมาสัปดาห์นี้เองเราก็ยังดูว่าแรงในการขึ้นของทองคำอาจจะยังไม่มากนักนะคะก็เลยแนะนำว่าถ้านักลงทุนจะเข้ามาลงทุนก็ใครที่มี long position อยู่แล้วแต่ประมาณสัก 1,365 ก็แนะนำทยอยขายทำกำไรไปก่อนแล้วก็รอย่อลงมาด้านล่างก็ค่อยทยอยสะสมก็ยังเน้นแบบนั้นมากกว่าก็คือแล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คืออย่างที่เมื่อกี้คุณสภาพูดก็คือเรื่องของจีนใช่ไหมคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้จะมีการประกาศตัวเลข CPI คืออยากจะให้ดูจีนครั้งนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าเพราะว่าถ้ามีการประกาศตัวเลขที่โชว์ออกมาแล้วว่าน่าจะก่อให้เกิดปัญหาทางด้านเงินเฟ้อซึ่งเข้าใจว่าก็มีนักวิเคราะห์หลายๆท่านก็เริ่มออกมาพูดหรือว่าให้คอมเมนต์ว่าจีนน่าอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เป็นสำรองระหว่างธนาคารเพิ่มขึ้นอีกซึ่งตรงนี้อยากจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าถ้ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะส่งผลกับราคาทองหรือเปล่าถ้ารอบนี้ไม่ส่งผลก็แสดงว่าหลังจากนี้ทั้งปีถ้ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเองก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรกับราคาทองคำแล้วนะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วก็เป็นครั้งแรกที่พอมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยราคาทองคำก็ไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ตัวเลขของจีนเองมีการพูดกันถึงตัวเลขที่หลากหลายมากนะคะวันนี้มีพูดตั้งแต่ 4% กว่าๆไปจนถึง 5.5% ด้วยซ้ำตัวเลขไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรแต่ว่านัยยะอยู่ที่จะปรับขึ้นหรือไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบนี้
ใช่ใช่แล้วค่ะก็คือต้องอยู่ที่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่าแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องดูด้วยว่าครั้งนี้แล้วเราจะเอฟเฟกต์กับทองไหมเพราะว่าถ้าไม่เอฟเฟกต์ก็แสดงว่าหลังจากนี้ไปตลาดก็การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของจีนอาจจะไม่ได้มีนัยยะอะไรมากสำหรับราคาทองคำเพราะว่าก็เป็นข่าวที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าปีนี้ทั้งปีก็น่าจะมีนโยบายในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการควบคุมเงินเฟ้อจากของจีนที่เราจะเห็นได้ว่าช่วงปลายปีที่แล้วสูงขึ้นจนถึงอยู่ที่ประมาณ 5.5% แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ประมาณ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมุมมองจากทางด้านของ YLG นะคะให้กรอบของการลงทุนในทองคำค่ะยังคงเน้นลงทุนตามสัญญาณเทคนิคนะคะแม้ว่าจะมีปัจจัยพื้นฐานที่เข้ามาบ้างแต่ว่ากรอบของสัปดาห์นี้ค่ะให้ไว้ 1,330 ถึง 1,370 เป็นแนวต้านแต่เฉพาะวันนี้นะคะ 1,345 เป็นแนวรับแนวต้าน 1,370 แต่ว่าอาจจะไม่ต้องรอถึง 1,370 เป๊ะๆนะคะ 1,362 1,365 ถ้ามีขยับขึ้นมาให้เห็นอาจจะใครที่ลอง position อยู่ก็สามารถที่จะปิดทำกำไรก่อนได้นะคะส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามค่ะพรุ่งนี้ตัวเลขเงินเฟ้อของจีนนะคะ CPI ค่ะจะประกาศออกมาคุณทิพาบอกว่าตัวเลขนั้นอาจจะไม่ได้ต้องสนใจมากนะว่าจะออกมาเป็นตัวเลขที่ 4% หรือว่า 5% กว่าแต่ว่านัยยะสำคัญนั้นอยู่ที่ว่าถ้าจีนขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบนี้จริงๆจะส่งผลกระทบต่อทองคำมากน้อยแค่ไหนเพราะมีนัยยะนะคะว่าถ้ารอบต่อไปจีนมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงๆน่าจะสะท้อนออกมาคล้ายๆกับรอบนี้แหละค่ะรายละเอียดนั้นก็ติดตามได้ในวันพรุ่งนี้นะคะน่าจะได้เห็นทิศทางความเคลื่อนไหวของกรอบของทองคำส่วนกลยุทธ์ในการลงทุนในทองคำค่ะคุณผู้ชมอยากได้แบบนี้ก็ติดต่อไปได้ที่ YLG ค่ะ